เขาบอกให้เล่นแบบไหนอ่ะ
เขียนไว้โยโย่
แม่คะแม่เขาจะเล่นเครื่องบินแบบไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่พาเล่นอินซีนะ
ทำหนึ่งอัน
ใช่ อ่ะอินซีขีดเล็กขีดตรงนี้ก่อน ขีด
หนึ่ง
ใช่ แล้วก็ขีดสองมานี่ ขีดลงปึ๊บ แล้วก็ขีดลง
ขีดลังหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็ขีดติ๊กมานี่ แต่ว่าลูก ขีดสอง แล้วก็ลง
สาม
เย้ อันตรงนี้นี่นี่ ขีดปึ้ง ขีดลงมา ขีดตรงนี้กันฝั่งนี้กันครับ
เอาจะทำให้มันขึ้น
อินซีไม่ให้คุณแม่สอน อ่ะ โอ้ อันนี้ทำสวย โอเค
คน ทำหนึ่งอันก่อน
ใช่ อ่ะ
ถึงจะเล่นกับแม่
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นมันจะตกมากับทางแดง
ครับ
ต้องเอารถมาสิแล้วก็ ยกก็
ลูกทำ
แผลเลยเนี่ย
ครับ อ่ะ ลูกทำ เอาครับ ลูก
ลงมาแดง
ครับ ลูกคนเก่ง อ่ะ อะไรแล้วขีดตรงนี้ อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ขีดนี่หนึ่ง
ตัวนี้ที่เป็นตัววาย
โอเค มัน อ๋อ มันคือตัว Y ใช่ไหม โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย อินซีหลงอ่ะ หลงทำแล้วนี่
เอา
อันนี้เหลืออันนี้ ว้าว
ยิบ ทำหนึ่งอันได้แล้ว
ใช่ มันยังไม่เสร็จไง นี่มันนี่ อันนี้ถึงเสร็จ
สีนั่งก่อนนั่งพัก
อะไรลูก
นั่งพักก่อนไม่ต้องระบายสีนี่
ได้ได้ไม่ต้องระบายสี ค่อยระบายวันหลัง นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อ นี่เออ ใช่ใช่ใช่ <laughs> คุณแม่ไม่เห็น อ่ะ ลูกจับดินสอดีๆ
โอ้ย
เอาให้คุณแม่สอน ให้ลูกจับดินสอให้ถูกวิธีไงลูก อินซีไม่ยอมให้คุณแม่สอนน่ะ
อ้าวคุณพ่อ
นี่ อันนี้ด้วยครับ ให้คุณแม่สอนให้ลูก
โอ้ยคันอยู่
เออเออเออ
มีเหาเหรอ
มันคืออะไรนะ
อ่ะ
ทำเสร็จยังครับ
มันคุณพ่อเขามันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ
แม่เขามันคืออะไรอ่ะ
มันคือฟิล์มติดโทรศัพท์
ครีม
หน้าจอโทรศัพท์ให้สวย
ฉันก็จะได้ดู
ๆครับ
ใช่จะได้ดูง่ายๆเดี๋ยวพ่อจะทำให้
อุ้ย อินซีต้องขีดตามเส้นปะ เส้นไข่ปลา โอเค
แม่
นี่
ไม่ต้องทำอีกอยู่ตรงนี้นะ
ครับทำครับ
ไม่ต้องทำอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ทำเลย
ไม่ต้องชอบ ทำโอ
อ่ะทำ วงกลม้ โอ้โห เอาเขียนตามเส้น สวยๆเลยกดเข้มๆหน่อยลูกกดลงใช้แรงกดกดปึ้งโอเคตามเส้น โอ้ลูกเก่งมากเลยวงกลมนี้ด้วยโอ้ โอ้
ต้องลงกลม
วงกลมด้วยครับลูก
ไม่ต้องลงกลมไป
โอ้วันนี้ซ้ำสวย
ทำหนึ่งอันก่อน
ใช่นี่ด้วย
ต้องวาดโอหรอ
วาดโอด้วยครับไม่งั้นไม่เสร็จนะ
ต้อง
ว้าวเก่งมากเลยครับแล้วเดี๋ยวให้แม่มนให้ดาวให้ซีเอากี่ดาวดีครับ
เยอะ
เอากี่ดาว
ให้เยอะ
ให้เยอะ
5 ดาว <laughs> ให้เยอะเลยเหรอ
เยอะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคครับถ่ายเอาส่งให้คุณแม่มนดูให้นี่ให้แม่มนดูครับซีทำเสร็จแล้วครับ โอเคสวัสดีครับ
โอเค เรามาเล่นกัน
โทรศัพท์มา
ซีแล้วลูกไม่ระบายสีใช่ไหม ไม่ระบายสีเหรอ
ลิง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 